หมายนี้ก็ คลองห้าคลองหลวงนะฮะห่างจากคลองระพีพัฒน์ประมาณหนึ่งกิโลนะฮะถ้านะท่านใดสนใจฮะก็มาลองได้นะครับผม อ่ะลุยกันต่อฮะเผื่อเจอนางฟ้าอีกตัว เมื่อกี้นะฮะ คันกลางนี่ดึงอย่างแรงเลยนะครับผมเมื่อกี้ น่าจะมีปลาเข้ามาโฉบเหยื่อแล้วนะฮะ เงียบไปแล้วครับ เมื่อกี้ดึงอย่างแรงเลยผมเดินมากะจะมาวัดเมื่อกี้ แล้วก็ปล่อยไปฮะ แต่ที่ดูๆนะฮะผมว่า ปลานิลไซส์ที่สวยมีเยอะมากเลยฮะมันขึ้นน้ำแต่ว่ามันขึ้นห่างเบ็ดมากเลยครับ มันไม่ยอมเข้ามาใกล้เลยครับ อ่ะ ลุ้นกันต่อนะฮะ เผื่อเจออีกสักตัวครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่เย็นเท่าไหร่นะ ลุ้นกันต่อครับ เอาละ เอาละ โอ้โห ไม่โดนครับ ไม่อยู่นะฮะเมื่อกี้ ตึงพักเดียวนะฮะแสดงว่า กินหมิ่นมากนะฮะปลาค่อนข้างจะเคี่ยวนะฮะกินระแวงครับ โอ้โหเสียดายเลยนะเมื่อกี้ หลุดไปครับ ฮะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ลุยกันต่อครับ ตีไม่ไกลนะฮะตีให้กลางคลองครับ อย่าไปตีชิดฝั่งนะฮะ ถ้าชิดฝั่งนี่ส่วนมากจะมีแต่ปลาเล็กนะครับ เราตีให้กลางคลองไว้ นี่ครับ คันสั้นๆเล็กๆนะฮะมันก็จะเหมาะกับ สายคลองนะฮะ เพราะว่าสายคลองเราไม่จำเป็นต้องตีไกลเหมือนเราที่เราไปตกแม่น้ำนะฮะ ตกแม่น้ำนี่ เรามีแรงเท่าไหร่เราก็หวดให้หมดแรงเลยนะฮะ ส่วนปลาไอ้ส่วนตกคลองนี่เราก็ ตีไกลพอครับเพราะว่าปลาจะอยู่ช่วงกลางๆคลองครับปลาไซส์ใหญ่ แต่ถ้าผมผมลองตีไปตรงแถวริมๆแล้วนะฮะส่วนมากจะเป็นพวก ปลาเล็กนะฮะรุมกินเหยื่อแป๊บเดียวเหยื่อก็หมดนะฮะ ฮะ มีการครับมีการ โอเคนะฮะ จัดมาอีกตัวแล้วนะครับผม นางฟ้าอีกแล้วครับ นางฟ้าอีกแล้ว โอ้โห เปิดกล้องไม่ทันเลยครับ มันจะลากคันวิ่งลงน้ำอย่างเดียวเลยครับ นี่ฮะ ดูดูเดี๋ยวจะออกมาโชว์นะฮะ อยู่ในสวิงแล้วตอนนี้ โอ้ โหมือสั่นเลยฮะ ตอนนี้มือสั่นเลยฮะ โอ้โห พอมันแบบ เอ่อ มันกินแล้วมันวิ่งพรวดเลยนะฮะ อื้อหือ เขาแทบไม่ทันเลยครับ โห ใสดีจริงๆครับ โอเคนะฮะ มาแล้วมาแล้ว ไปเลยครับ โอ้โห นางฟ้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับผม สุดยอดเลยฮะ เปิดกล้องถ่ายไม่ทันช็อตที่ปลากินตลอดเลยนะครับ กินแล้วมันวิ่งเลยฮะ คันจะวิ่งคันจะล่วงน้ำเลยครับผม โอ้ เด็ดจริงๆ เด็ดปุ๊บโอ้ยนางฟ้าที่เราตามหานะฮะวันนี้นะฟุกมาตามหาให้ดูแล้วนะครับผม ของห้าครับ สนใจ หมายเลยนะครับ สุดยอด ใหญ่จริงๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก